สวัสดีครับ วันนี้บ่าว เอ็ม DIY จะมารีวิว laptop stand นะครับ หรือว่าที่วาง notebook ขาตั้ง notebook ตัวนี้เป็นแบบพกพาครับ สำหรับใส่กระเป๋า notebook ไปกับที่ต่างๆได้นะครับ ในกรณีเพื่อนๆมีธุระนะครับที่จะต้องไปข้างนอก แล้วก็ต้องพก notebook ไปทำงานด้วยนะครับ ในเซตนี้จะมีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ จะมีพัดลมนะครับ ระบายความร้อนนะครับ Heatsink Notebook Stand นะครับ แล้วก็ขาตั้งนะครับ ในกล่องก็จะมีซองมาให้นะครับ นี่ครับ ติดตั้งง่ายครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ ตัวนี้ สามารถปรับระดับได้หลายระดับนะครับ ปรับความกว้างได้นะครับ ก็แค่ฉีกขานี่ครับ ฉีกขาออกไปแบบนี้นะครับ เลือกตำแหน่งที่ตั้งตามความเหมาะสมของระดับสายตาเพื่อนๆ แบบนี้นะครับ พัดลมนะครับ ที่ให้มา นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Type C นะครับ ยู เอส บี Type C แล้วก็มีแถมสายมาให้ ผมได้แกะทดลองใช้งานแล้วนะครับ แต่สายมันค่อนข้างสั้นนะครับ ผมก็เลยจะใช้ Type C ของตัวเองนะครับ ในการเชื่อมต่อใช้งานนะครับ ตัวนี้พัดลมทำงานแบบอัตโนมัตินะครับ อัตโนมัติยังไงนะครับ ก็คือเมื่อเราต่อไฟ ยู เอส บี เข้ามาเนี่ย เขาจะเริ่มทำงานนะครับ จะทำงานไปเรื่อยๆ จนถึงเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะหยุดทำงานนะครับ จะพักการทำงานประมาณ สิบ นาทีนะครับ จะหยุดการทำงาน สิบ นาที และเมื่อครบ สิบ นาทีก็จะทำงานต่อไปอีก สามสิบ นาที แล้วก็หยุดพัก สิบ นาที ทำงานใหม่ สามสิบ นาที แบบนี้ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ เมื่อต่อเข้ามาพัดลม ฟังเสียงครับ เสียงไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ให้ความแรงของลมค่อนข้างดีนะครับ ช่วยทำให้คอมของเราไม่ร้อนนะครับ ระบายอากาศนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองวาง notebook ให้เพื่อนๆดูเลยครับ notebook เป็นรุ่นเก่าครับ หนามากครับ นี่ครับ ดูขอบด้านล่างก่อนนี้ครับ นี่นะครับ แล้วก็เปิดหน้าจอขึ้นมา แบบนี้นะครับ ช่วยมุมภาพนะครับ นี่ครับ ขาตั้ง notebook stand นะครับ notebook stand แบบพกพา laptop stand แบบพกพาผม ถือว่าตัวตอบโจทย์นะครับ มันสำหรับการพกพา ไปยังสถานที่ต่างๆได้นะครับ แล้วก็ช่วย ระบายความร้อนคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ notebook ของเรานะครับเวลาเราทำงานนะครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์ในเซตนี้ก็คือ มีพัดลมนะครับ แล้วก็ขาตั้งตัวนี้นะครับ พับเก็บง่ายนะครับ สะดวกนะครับ ถอด พัดลมออก แค่นี้ครับ เก็บ ขนาดเล็กแค่นี้เองนะครับ สามารถนำใส่กระเป๋าโน้ตบุ๊ก พกพาไปยังสถานที่ต่างๆที่เรา ไปทำงานได้นะครับ นี่ครับโน้ตบุ๊ก ของเราก็จะไม่ร้อนขณะทำงานนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองกดดูใน แท็กผลิตภัณฑ์ของทาง YouTube นะครับ ถ้าระบบไม่แท็กอัตโนมัติให้เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้เป็นอีกช่องทางหนึ่งให้เพื่อนๆกดเข้าไป เยี่ยมชมแล้วกันนะครับ เป็น ผลิตภัณฑ์จาก Shopee นะครับแอป Shopee นะครับ เป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ที่ผมชอบสั่งซื้อมาใช้งานมันสะดวกดีนะครับ โอเคครับสำหรับการรีวิวเจ้า laptop stand แบบพกพาพร้อม heatsink พัดลมระบายความร้อนก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ถ้ามีอะไรดีๆ ใหม่ๆ เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ผมก็จะนำมารีวิวให้ได้รับชมกัน ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ ติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าว เอ็ม DIY ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ